ก็สวัสดีครับคุณผู้ชม เดี๋ยววันนี้ก็ได้เลิกออกเดินทางกันอีกแล้ว นี่ครับตัวเล็กของเราก็เรียบร้อยแล้วเตรียมตัวแล้วใช่ไหมครับอ่า ไหนหนูจะไปเที่ยวเหรอครับไปกางเต็นท์เต็นท์เหรอครับ โอเค ไปกางเต็นท์เต็นท์เหรอครับโอ้ยิ้มดูมีความสุขมากเลยครับคุณผู้ชม อันนี้แกงเราก็รอ เดี๋ยวมีโอกาสเมื่อไหร่คงจะต้องหนีเที่ยวอีกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อันนี้น้องตูนเตรียมของแล้ว
และส่งของให้พี่ๆเพื่อนๆทั้งหลาย
อ๋อเดี๋ยวเขาแวะส่งของให้พี่ๆเพื่อนๆก่อนน้องตูนบอกนะครับ เดี๋ยวพาก่อนไปนี่ ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะเก็บคะน้า
เดี๋ยวต้องเก็บไปป้าเพราะมันแก่แล้ว
เหรอต้องเอาไปเหรอ
ต้องเอาแตงกวาเอา
งั้นเดี๋ยวดูแตงกวากับคะน้าไปหน่อยแล้วกันนะ โอเค
อาจารย์เอ๋
ก่อนเดินทางก็หาเสบียงเนี่ยนะครับที่เราปลูกปลูกไว้ข้างบ้านนะ
มันออกเหลืองๆหมดแล้วเนี่ยเห็นนะ
โอ้ดูเต่าทองฟุ้งเลย
นี่ไง
ฝนมันตกนะครับ
ถ้าไม่เก็บไม่ได้หรอกพรุ่งนี้มามันก็แก่หมดแล้ว
น้าเอาเปล่า
เอาไหมได้ทำไหมคะน้าคะน้าทิ้งได้แต่แตงกวาทิ้งไม่ได้
ไม่เอาไม่ทำแล้ว อ่าไหนดูสิ โอ้โห พ่อหนุ่มจะไปเที่ยวแล้วแต่งตัวหล่อเลยเหรอโอ้โหใส่แว่นตา โอ้โหหล่อระเบิดเลยโอ้โหไปลูกไปไปไปเดินทางกัน เป็นไงคุณแม่
ได้เสบียงไปนิดหน่อย
อ๋อมีถั่วฝักยาว แตงกวา
ไม่ต้องซื้อยุคโควิดประหยัดได้ประหยัด
คะน้าเราไม่ต้องตัดไปนะเพราะคงไม่ได้ทำอะไรเนาะ เอา ดูครับ เที่ยวยุคโควิดก็งี้แหละ อ้าวหล่อแล้วลูกอ้าวแล้วแว่นมันหล่นลงมาอย่างนี้เลยเหรอลูก ทำไมล่ะลูก โอ้มันเท่ขนาดนั้นเลยเหรอลูก มันเท่ขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โห โอ้โหดูความเท่ของเขาที่โอ้โหไปเลือกเดินทางกันพวกเรา
เอา เอ็ม เค เขาก่อนเด้อ
อ่า รับตามเดินทางลูก เราสามคนก็จะไปเที่ยวกันอีกแล้วครับ ไปโลด ก่อนเดินทางเราต้องตูนเสบียงให้เจ้าตัวเล็กน้องตูนสั่งอะไรไว้นะ
สั่ง เอ็ม เค ไว้
เอ็ม เค
ข้าวอบจักรพรรดิของโปรดเขา
<laughs> มันก็ช่วยได้นะระหว่างเดินทางเราจะได้ไม่ต้องไปจอดไปอะไรที่มันเยอะๆนะ ส่งคืนแล้วครับ รู้ว่าป้าต้องใช้ ไปครับเดินทางกันครับ เราต้องไม่ลืมคาดเข็มขัดนิรภัยนะ
เฮ้ย ขู่ทำไม เดี๋ยวได้กินข้าวแล้ว
ครับดูรถแรงหน้านู้น นะครับ
นู่น
ดูซิรถอะไรอ่ะลูก
รถพ่วงของป๊า รถพ่วง
เอาฝนไม่
อุ้ยรถบรรทุกรถบรรทุก
ฝนไม่ตกแค่นี้ก็โชคดีแล้ว
กินอะไรคะป๊าป๊า
ตอนนี้เราก็มา จากกันที่เค้กบ้านสวน
ใช่มาแวะตุนเสบียงกับเข้าลานกางเต็นท์เพราะว่า เรามาแค่วันเดียวอะเนอะจะทำอาหารมันก็ต้องขนของเยอะแล้วมีทับทับด้วยต้อง entertain เขาเป็นหลักก่อนช่วงนี้
อ่า อ่ะเดี๋ยวสั่งข้าวผัดปูให้ลูกแล้วกัน
ข้าวผัดปูกล่องหนึ่งค่ะ
อ๋อ
ข้าวผัดต้มยำทะเลค่ะ
นี่ไงป้าบิ่นตูไม่เอาเหรอ
เอามันมีร้านนี้กับร้านนู้นแต่ร้านเนี้ยมันมีขนมเปี๊ยะผสมด้วยด้วย
ก็
สามกล่องร้อย
ก็
บ้าบิ่นสองกล่องอันนี้กล่องหนึ่ง
มาวิ่งกลับกลับเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มตามเราไป มาวิ่งเราไว้ด้วยทันใจครบกลับกับกลับ
ไป น้ำฝน
เราเจอน้ำป่าปะเนี่ยลูก ดูสิน้ำมันล้นลงมาเห็นไหม ที่ถนนเนี่ย
เออใช่ใช่ ถ้าเราจะกางเต็นท์กันยังไงเนี่ยป้า จะถึงแล้วด้วยฝนยังไม่หยุดเลย
แล้วดูข้างหน้าเลยมืดไปหมดเลยสลัวมัวมันเอ้ยมัวเมาเอ้ยเออนั่นแหละ
เรื่อยและไปเรื่อยละ
โอ้แต่ที่นี่เขารีสอร์ทที่พักเยอะมากเลยนะพวกแคมป์นะ
เราไม่เคยเข้ามาโซนนี้เลยเนาะ
อืม
ลานกางเต็นท์เยอะมาก
แล้วมันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนี่ไงน้ำป่าอีกแล้วครับ น้ำมันท่วมถนนเลยลูก เราจะกางเต็นท์กันยังไงเนี่ยหมามีน้องตูนว่าไง
กางกันทั้งอย่างเงี้ยแหละ
ฮะ
ไม่มีทางเลือกแล้วนี่มาขนาดนี้ละ
เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยไปดูนะครับว่าสถานการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงกับสายฝนที่โปรยปลายลงมาตลอด
ทับทับ ฝนตกอ่ะลูกอดไปเล่นน้ำเลย
ข้างหน้ามีหมอกด้วยเห็นเปล่า
อุ้ยสวยอ่ะ ฝนตกอะสายหมอก นี่ขับมารู้สึกว่าจะผ่านลานกลางเต็นท์มาน่าจะเกินยี่สิบลานแล้ว
โอ้นี่ก็มีจุดกางเต็นท์อะไรอีกเต็มไปหมดเลย
เยอะมากอ่ะทั้งที่ทั้งที่แบบว่ามีคนเขาไปโพสต์เยอะแยะกับ บางลานที่ไม่ได้มีชื่ออะไรมากมายอ่ะเนาะ เต็มไปหมดเลยน้ำตกโออีดกก็มาทางนี้นะแล้วเราไปทางไหน
เราไปทางซ้าย
ไปทางน้ำตกเหรอโอเคจัดไปเลยครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยคือ เราไม่เคยเข้ามาทางแถวนี้จริงๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะไม่รู้ว่าแถวเนี้ยเขามีอะไรบ้าง
ปกติเราเป็นสายอุทยาน
เออโหทางนี้แบบลานเยอะมากลานกลางเต็นท์แบบ พรึบเลยครับขับมานี่เจอ น่าจะอย่างน้อยๆก็ต้องสี่สิบห้าสิบที่ได้แล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห
ได้ไหม
ยี่สิบก็พอไหมป๊า
อู้แต่มันเยอะจริงๆอ่ะคือป้ายพรึบไปหมดเลยอ่ะ ทำให้เราตื่นเต้นมากเลย เดี๋ยวก็รู้ว่าจะเป็นยังไง แต่ฝนก็ยังพรำอยู่ตลอดเลยดูเลย
คืนนี้นอนสบายแน่ๆ นี่มันเป็นไรอ่ะ
อันนี้เป็นถนนสะพานที่เขาพังมั้งเขาทำเป็น เนี่ยระบายน้ำ
โอ้นี่ไงระบายน้ำจริงด้วย ปลา
ปลาอีกแล้วเห็นน้ำเป็นปลาทุกทีเลย
ปลายังไม่มี มีนะยังไม่มีปลา
เนี่ยดูเลยเห็นไหมที่กลางเต็นท์เต็มไปหมดเลยดูป้ายหน่อยเห็นไหม
อืม ตลอดทางเลย ไล่อภิญญา
แล้ว
บ้านเจ็ดคดของบ้านซาอ้อ
ตอนนี้เขาเก็บเต็นท์กลับแล้ว
นี่มันอยู่ตรงแถวเจ็ดคดเหรอเนี่ย เจ็ดคดเราก็ไม่เคยไปเนอะปกติเราเป็นสายเดินทางไกลแล้วก็ไปตามอุทยานไกลๆเนอะ
อ่า
ในใกล้ๆกรุงเทพ
อันนี้ใกล้ๆบ้านไว้เก็บทีหลังหรือเปล่า
ก็มีลูกไงไปไกลไม่ได้แล้วก็ช่วงนี้ สถานการณ์ก็เลยต้องเที่ยวอยู่ในพื้นที่สีแดงด้วยกัน
โอ้ยบ่นอีกดู มีเด็กบ่นด้วย
ลงไม่ได้ลูกฝนมันตก ห้าสี่สามสอง เขินเขินอ่ะหนึ่งสองสามสวัสดีครับน้อง น้อง น้อง น้องอะไรลูกน้องทับทับวันนี้ทับทับเที่ยวไหนโหเขินน้ำลายย้อยเลยโอ้โห
ไม่อยากจะให้ถ่ายนะ
เขินไปหมดเลย เออ เขินโอ้โหกินมือโถ มัน โอ้โอ้โอ้เด็กเขินโอเคปะ
เขาท่าดีมันมันดูสงบสงบดีเว้ย
ก็โอเคนะแต่ว่ามันถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์มันก็คงวุ่นวายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นี่พละลานตา อ่า เนี่ยรถออกกันเต็มเลย เฮ้ยทับนู่นนู่นนู่นดูนู่น
ได้ ปลามีปลาเปล่าครับดูโอ้โหทางเข้าเขาแบบว่าไอ้นี่มากเลยป้า
โรแมนติก
สดชื่นมาก ต้องวิ่งทะลุลำธารโอ้โห
ดีใจดีใจโอ้ยตื่นเต้น
ดีใจ อ่ะ ป้าลูกดีใจ เฮ้ยจะได้นอนเต็มเต็นท์แล้วโอ้โห อืม อากาศเขียวดีมากเลยป้า
อืม
แต่เสียดายฝนตกไม่หยุดเลยแล้วเราจะทำยังไงกันเนี่ย
สดชื่น
เราลงไปดูบรรยากาศที่ลานเขาก่อนไหม
อืม
ดูดิ
ฝนตกตลอดนี่ไงเขามีรถบ้าน
อ๋อ ใช่รถบ้านรถบ้าน
อ๋อโน่นแบบนู้นเห็นไหมอันนู้นก็รถบ้านเห็นป่ะลูก
อันนี้เขาเอารถมาจอดไง ว่าถ้าเรารถบ้านมาก็จะเป็นลานที่จอดแบบนี้ได้เลยก็ดีเหมือนกันเนาะ
ก็ดี
ถึงแล้วแต่ว่าฝนตกไม่หยุดเลยตอนนี้กำลัง คุยกันอยู่ว่าเราจะเอาอยัางไงแต่ก็มีคนกลางนะคะเนี่ย อันนี้จะเป็นท้าของส่วนกลาง ท้าท้าสนุกไหมลูกมากางเต็นท์วันนี้ โอ้ยเป็นไง สนุกไหมกางเต็นท์วันนี้ หรอสนุกเหรอลูก ปวดหัวเหรอลูกฝนตกไม่หยุด ทำไงล่ะเนี่ยถามป้าสิ ป้าเราจะทำยังไงฝนตกไม่หยุด นะคะ ได้ก่อ อืมฝนตกอ่ะแม่งั้นแม่ก็ปล่อยลูกเดินแล้วฝนมันตก ฝนตก ฝนตกลูก ดูสิ เปียกไปหมดเลย แต่ก็ยังมีที่ที่เขากางเต็นท์กันได้นะ เดี๋ยวเราต้องคุยกับป้าอีกทีว่าเราจะลุยหรือว่าไง แต่ว่า รถลูกรถมา รถขนของ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พี่แดงไปสำรวจที่ทางอยู่ ตอนนี้ฝนตก ไม่หนักหรอก แต่มันไม่หยุดมันเลยทำให้ลานแฉะแล้ว ถ้าปกติเรามากันเองก็คง ไม่ลังเล อันนี้เรามีตัวเล็กมาด้วย ถ้ามันแฉะอย่างนี้คือทำอะไรไม่ได้ ตัวเล็กก็ต้องอยู่แต่ข้างในเต็นท์ แล้วมันจะหยุดตกไหม ก็ไม่รู้ เดี๋ยวต้องคุยกันว่า อาจจะกลับบ้านค่ะ เดี๋ยว คุยกันก่อนเนาะ ป๊ากลับมาแล้วท้าท้าถามป๊าสิว่า ได้ที่กางเต็นท์ยัง
ไม่ไหวมั้งลูก
เอาไงดี ไปสำรวจมาแล้วใช่ไหม
ไปสำรวจหมดแล้ว
มัน มันเป็น outdoor เนอะ
คือสถานที่เขาโอเคนะ แต่ว่ามันเฉอะแฉะมัน วันนี้มันน่าจะไม่สะดวกมันเฉอะแฉะมากเลยแหละเราลงเต็นท์ลงอะไรน่าจะลำบาก เอาเป็นทริปหน้าไหม
ถามลูกก่อน
ครับ รอบหน้าให้มาใหม่ไหมลูก
ได้ไหม
เพราะวันนี้มันของเล่นลูกมันก็ไม่สะดวกด้วยไง
อืม แล้วลูกก็น่าจะทำอะไรไม่ได้นอกจากอยู่ในเต็นท์ป่ะ
ใช่
เอาไงดี พับกันอย่างนี้เลยเหรอ
ภาพนี้แหละแล้วเดี๋ยว เราถ่ายสถานที่ให้ดูหน่อยนึงแล้วก็กลับดีกว่า
จ้ะ ก็ได้ เอาตามที่เห็นสมควร
<laughs> อย่างที่บอกครับที่นี่บรรยากาศดีนะครับแล้วก็หลายๆอย่างโอเคมากเลยแต่ว่าวันที่เรามามันโชคไม่ดีที่เราไม่ได้ดูพยากรณ์อากาศมาก่อนฝนตกตลอดถ้าเรากางเต็นท์ปุ๊บตัวเล็กของเราก็จะต้องอยู่แต่ในเต็นท์มันก็ออกไปไหนหรือว่าเดินอะไรมันก็ไม่ได้นะเพราะนี้มันก็ยังมืดอยู่ตลอดเลยฝนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวกลับบ้านดีกว่าแล้วเดี๋ยวรอให้พยากรณ์อากาศเขาว่าฝนมันไม่มีแล้วเราค่อยมากันใหม่เดี๋ยวค่อยมาล้างตากันครับ
ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวต้องรีบกลับแล้ว เดี๋ยวมืดเกิน เดี๋ยวเราก็พักผ่อนทำนู่นทำนี่หกโมงเนาะ
โอเค เออ
แล้วก็กินเสบียงที่เราตุนมาที่จะเอามากินอาหารเย็น
แล้ว
ก็เปลี่ยนมานั่งกินใต้ ใต้เต็นท์ของเขาแทน
เออ แล้วเดี๋ยวเราก็กลับ โอเค กินข้าวกันดีกว่า
บ๊ายบาย
จะรีบบ๊ายบายไปไหนเลย
<laughs> ก็ลูกบ๊ายบายแล้ว โอเคค่ะ ลิงมันไม่อยู่นิ่ง ไป
นี่ครับกะเพราบ้านสวน เท่าไหร่นะอันนี้สี่สิบบาท
สี่สิบมั้ง ปริมาณเยอะมาก
ลองชิมดูก่อน พอได้พอได้
ลิงมันไม่อยู่นิ่ง
แต่ที่นี่ก็ดีนะพอเรามาถึงปุ๊บ ฝนมันตกไงสถานที่ลานมันแฉะ คือมันมันไม่โอเคใช่ไหมเรากางลำบาก เขาก็
ไม่ว่าอะไร
เขาก็ให้เลื่อนเลยครับ
ทั้งที่ก็มีคนที่เขามาเขาก็กางของเขาได้นะ
อ่า
แต่เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาก็เคารพในการตัดสินใจของเรา
ให้เลื่อน
ให้เลื่อนจะมาเมื่อไหร่ก็ค่อยมาอีกทีได้
อือฮะ
ก็ถือว่าเป็นความประทับใจแรกที่มาถึงเนาะ
อืม
ป้าลืมอะไรเปล่า
อืม
ลืมอะไรเปล่า
อะไร
เราอุตส่าห์เด็ดแตงกวามามากินสิ
อ๋อ เอาไว้คลิปหน้าได้ไหม
ไม่ทันแล้วเน่าแล้ว
นะ ดูครับนี่แตงกวาปลูกเองนะ กรอบหวานกรอบ อันนี้เขาเรียกกินแบบอ้อมๆ ไม่ได้กินตรงๆ
อืม
อืม ถ้ากินตรงๆต้องแบบนี้ อืม สรุปกว่าจะถึง ไม่ยอมนอนตื่นเต้นครับ ในที่สุดตอนนี้ก็หลับแล้ว เนี่ยคุณแม่คุณลูกหลับยากหรือหลับง่าย อันนี้คือเต็มที่จริงๆนะเนี่ย ไปครับเดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศกันนิดหน่อยนะเดี๋ยวเราก็กลับแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะเลยเคอร์ฟิว สามทุ่ม ไปครับ นี่ครับบรรยากาศที่เขากางเต็นท์กันอยู่นะแต่ของเราไม่ได้กางนะครับ อันนี้คือพื้นที่สำหรับลูกค้ากางเต็นท์เท่านั้นของ ละลานตา นี่ก็ยังมีสนามเด็กเล่นนะ คือที่เราตั้งใจไว้ก็คือให้เจ้าตัวเล็กของเราเขาได้มาเล่น ด้วยแล้วก็กางเต็นท์ด้วย แต่ด้วยสถานการณ์มันไม่อำนวย นะครับ ก็ยังมีสมาชิกมากางเต็นท์กันอยู่นะ คือพี่เจ้าของเขาก็ใจดีนะ เขาบอกว่า เขาอนุญาตให้เรากางบนศาลาได้ เพราะว่ามาจนถึงนี่แล้ว แต่ด้วยว่า ถ้าเรากางปุ๊บตัวเล็กมันก็ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรอีก แล้วก็เลยเออเอาไว้เป็นเที่ยวหน้าแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูนี่กันครับ นี่ครับ อันนี้จะเป็นโซนซักล้างนะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน เป็นจุดล้างจาน เห็นไหมครับ เรียบร้อยดี แล้วก็มี ที่ทิ้งขยะ พร้อมเสร็จนะครับ แล้วห้องน้ำตรงนู้นก็จะมีอีกด้านหนึ่งนะครับ บรรยากาศของที่นี่ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำทางแถบนี้กัน ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล้างมือล้างหน้านะ เขาไม่ได้อนุญาตให้เอาถ้วยชามอะไรมาล้างตรงนี้นะ เพราะว่าเขามีจุดตรงนู้นให้แล้ว ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเลอะเทอะไปกันใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โซนห้องน้ำห้องอาบน้ำเห็นครับ มีทั้ง outdoor มีทั้งข้างในเป็นห้อง เดี๋ยวไปดูแถบนู้นกันอีกหน่อย ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ห้องน้ำก็จะแยกกันนะครับ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง แถบนี้ก็จะเป็นห้องน้ำผู้หญิง นะครับ แล้วก็จะมีลำธารผ่านมาใต้ห้องน้ำนี่ ไปไปดูกันอีกหน่อยหนึ่งครับ ก่อนจะกลับ อันนี้ก็จะเป็น ศาลาที่นั่งเล่นนะ บรรยากาศดีนะ รอบข้างก็จะเป็นสวนนะครับ จะเป็นสวนส้มโอ ข้างในนี้เขาจะปลูกเป็นไผ่นะครับ ไผ่แต่ว่าเขาตัดให้มันพอโล่งๆโปร่งๆลมสบายๆครับ นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอิน ละลานตา เข้ามาถึงก็ละลานตาจริงๆนะครับ อันนี้ก็สุดแล้ว นะครับ มันจะมีลำธาร ไหลมานี่ ถ้าฝนไม่ตกก็น่าจะโอเคนะครับเนี่ย กางเต็นท์แล้วน่าจะสงบสบายดี นี่ก็สำหรับ คนที่กางเต็นท์ลานด้านในนะ เขาจะมีรถเข็นให้บริการ ก็ไม่ต้องพกมาเองนะ ถ้าใครจะมาที่นี่ เห็นไหมครับ นี่ด้านนอกนี่ก็ยังมีคนกางกันอยู่นะ โอ้ มีบรรยากาศด้านบนให้นั่งสบายๆด้วยเห็นไหมครับ ว้าว บรรยากาศดีนะครับที่นี่ ครับก็มีเพื่อนๆสมาชิกมากางกันอยู่ อันนี้จะเป็นรถบ้าน อันนี้จะเป็นโซนที่จอดรถบ้านนะ เห็นไหมครับ ก็โอเคนะ แต่ว่ามันเหมาะสำหรับรถบ้านนะ ถ้ากลางวันน่าจะร้อนอยู่ ถ้าไม่ได้มีฝนแบบนี้นะครับ ดู บรรยากาศความเป็นธรรมชาติ โอ้โห รถบ้านนี่เท่มาก แจ๋วอะ Volkswagen ส่วนรถบ้านเนี่ยเขาจะมีห้องน้ำให้เหมือนกันเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ มีที่ล้างถ้วยชามเหมือนกัน ใช่ไหม โซนนู้นจะเป็นโซนที่เขาจอดรถบ้านของที่นี่อะนะเขาจะจอด เรียง ก็จะมีให้บริการการสำหรับใครที่มาตัวเปล่าๆก็มานอนรถบ้านได้ เห็นไหมครับ นี่เขามีปลูกพืชผักไปด้วย โอ้ ที่นี่เขาอยู่เป็นธรรมชาติดี นี่ครับบรรยากาศ ถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะโอเคมากเลยนะครับเนี่ย ที่นี่เขามีต้นไม้ขายด้วยนะ มีทั้งไผ่ ล้อม มีทั้งต้นไม้ที่เขาล้อมขายนะครับ ต้นไม้ฟอกฟอกอากาศอะไรพวกนี้ไม้ประดับ มีครบเลย ดูครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราคงจะเดินทางกลับกันแล้ว ไม่น่าจะได้แวะที่ไหนแล้ว เพราะว่าตอนนี้มันก็ ห้าโมงแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบกลับบ้านให้ทันเคอร์ฟิวอะนะ แล้วเดี๋ยวอากาศดีๆ เดี๋ยวเราค่อยมาใหม่ ให้ฝนมัน หยุดซาลงไป อันนี้เป็นส่วนของคาเฟ่นะครับ ร้านอาหาร นี่ครับเป็นจุด สแกน คิว อาร์ Code นะครับ นี่ครับบรรยากาศเขาน่ารักมากเลย อันนี้ก็จะเป็นโซนร้านกาแฟเครื่องดื่มนะครับ นะครับ อันนี้สำหรับบางคนที่เข้ามาแล้วปุ๊บอุปกรณ์ไม่ครบที่นี่เขาก็มีให้เช่าแล้วก็มีจำหน่ายนะครับ ดูครับ จะเป็นช็อป นะครับอุปกรณ์ สำหรับแคมปิ้งอะเนาะ อันนี้เขามีทั้งให้เช่าแล้วก็จำหน่ายนะ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำอีก ที่หนึ่งทางด้าน หลัง อันนี้จะเป็นห้องน้ำอีกโซนหนึ่งนะอ่าทางด้านนู้นจะเป็นของผู้หญิง ทางด้านนี้จะเป็นของผู้ชายตอนนี้ก็ ยังไม่ค่อยได้เปิดนะเพราะว่าวันนี้ลูกค้าน้อย แต่เสาร์อาทิตย์น่าจะพรึบนะครับ รู้สึกเสาร์อาทิตย์ที่เรา ที่สำหรับพรุ่งนี้ เห็นน้องตูนบอกว่าเต็มหมดแล้ว ทั้งสองวันเห็นไหมครับอันนั้นจะเป็นที่ล้างถ้วยชามที่เราพาไปดูเมื่อสักครู่ แล้วก็นู่นห้องน้ำ ไปครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ น้องตูนอยู่ดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้เตรียมกลับบ้านกัน